สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับอยู่กันที่สถานีรถไฟกรุงเทพ ที่นี่ผมพาเพื่อนๆมานะครับชมรถ Royal Blossom นะครับสำหรับรถที่การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ปรับปรุง ทำเป็นรถไฟท่องเที่ยวนะครับ รถขบวนนี้นะครับก็ปัจจุบันนะครับมีอยู่2ริ้วด้วยกันนะฮะซึ่งได้ ทำการ ทำขึ้นมานะครับเพื่อ เอาไว้สำหรับ เป็นรถนำเที่ยวโดยเฉพาะเลยนะฮะ ด้านหน้านะครับก็จะเห็นว่า นี่นะฮะเป็นโลโก้การรถไฟแห่งประเทศไทย SRT แล้วก็เขียนว่า Royal Blossom ตรงกลางเนี่ยนะก็จะเป็น โลโก้นะครับคล้ายๆกับเป็นรูปดอกไม้แล้วก็เป็น ตัวภาษาโรมันนะตัวเลขโรมันนะฮะ มาดูความเงางามของสีเนี่ยถือว่าเงามากนะฮะใช้สีเป็นประเภทแบบสี 2K นะฮะ ซึ่งเป็นเกรดเดียวกับที่ใช้กับพวกรถยนต์เลยแหละนะฮะ สำหรับ Royal Blossom ก็จะเป็นรถที่ วิ่งตามโปรแกรมของการรถไฟแห่งประเทศไทยเป็นโปรแกรมนำเที่ยวนะครับก็สามารถที่จะเช็คโปรแกรม นำเที่ยวกับการรถไฟแห่งประเทศไทยได้นะครับที่ เพจ PR การรถไฟก็ได้นะครับ ความเงางามของสีนะครับด้านในหรูหรามากนะฮะมีโอกาสเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปชม ข้างบนกันนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยพาชมบรรยากาศภายนอก นะครับแล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกของ เจ้า Royal Blossom นะครับแค่ภายนอกนี่ก็หรูหราแบบ ว้าวแล้วนะฮะนี่นะครับอันนี้เป็นริ้วนะครับ5คันนะฮะ